สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เราพบกันอีกเช่นเคยในรายการพระเจ้าทรงรักทุกคน วันนี้ผมมีหลากหลายเหตุการณ์ ที่จะขอแบ่งปันกับพี่น้อง และวันนี้ก็เป็นวันที่สำคัญวันหนึ่ง ของการดำเนินชีวิตในความเป็นมนุษย์ เป็นวันแห่งความรัก ความรักไม่ใช่เฉพาะ หนุ่มสาว ความรักไม่ใช่เฉพาะภายในครอบครัว แต่เป็นความรัก สำหรับทุกคน เป็นต้นผู้ที่เจ็บป่วย ผู้ด้อยโอกาส ผู้ที่อยู่ชายขอบของสังคม นี่เป็นความรักที่ เป็นสากล ความรักที่กระจายไป ทุกหนทุกแห่ง เป็นความรักที่ ออกจากตนเองเพื่อไปสู่ผู้อื่นนะครับ ในเป็นต้นนักบุญวาเลนติโนก็เช่นเดียวกัน ความรักของท่านไปสู่ผู้อื่น นะครับ หลากหลายเรื่องที่ผม ต้องการจะแบ่งปันให้กับทุกท่านในรายการพระเจ้าทรงรักทุกคนในวันนี้ เมื่อ2 วันที่ผ่านมาผมเองก็มีโอกาส ได้ฟังเพลงSimple Man นะครับ เป็น ของวงดนตรีในยุค 70 นะครับ วงดนตรี Lynyrd Skynyrd นะครับ ก็เป็นบทเพลงที่ไพเราะเนื้อหาก็ดี ผมก็ได้พยายาม ที่จะ แปลเพลงนี้ให้เป็นบทกลอน เพื่อที่จะ มาฝากทุกๆท่าน ในวันแห่งความรักนี้นะครับ ก็เริ่มเลยนะครับ วันนั้นแม่เรียกฉันนั่งข้างๆ แม่เปิดทางสว่างจิตคิดสดใส เปิดทางแล้วลูกจงทำอย่างตั้งใจ ชีวิตไซของลูกจะลื่นลม จงเป็นคนเรียบง่ายนะลูกรัก อย่าเร่งรีบร้อนนักไม่เกิดผล แม้จะเจอปัญหามาเวียนวน พระเบื้องบนจะช่วยลูกให้ผ่านไป ลูกต้องพบเจอคนที่รัก จงฟูมฟักความรักอย่าสูญสลาย คิดและทำให้ได้จากสบาย ลูกทำได้เมื่อมีจิตที่เมตตา อย่าไปหลงกับวัตถุและสิ่งของ สิ่งควรมองคือวิญญาณที่สดใส ลูกของแม่ทำได้แม่มั่นใจ เพื่อความสุขของลูกทุกคืนวันนะครับ ก็เป็นบทเพลง Simple Man จากวงดนตรีวงล็อกนะครับ Lynyrd Skynyrd นะครับ เป็นวงดนตรีที่ ยอดเยี่ยมผมก็ชอบเพลงของเขาหลายเพลงอยู่เหมือนกัน สมัยก่อนก็ฟังเพลงลักษณะนี้ทั้ง Black Sabbath ทั้ง Uriah Heep ทั้ง Grand Funk Railroad ทั้ง Led Zeppelin นะครับ ก็ประมาณนี้ชอบ เข้าใจเรียนรู้รักนะครับ ในบทเพลงแบบนี้ แล้วก็ทีหลังก็มาชอบ Neil Young มาชอบ Pink Floyd นะครับ ก็ชอบมากอยู่เหมือนกัน นะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากจะแบ่งปัน วันนี้ก็เป็นวันครบรอบแต่งงานของผม 39 ปีนะครับ ผมแต่งงานเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2527 นะครับ วันนั้นผมทำงานอยู่ ที่ใน บริษัทสยามบรรจุภัณฑ์ในเครือของ SCG ยังจำได้เลยนะครับ ผมลางาน จัดเตรียมสิ่งของที่จะไปสู่ขอแล้วก็แต่งงานเลยนะครับ ที่ บ้านบางเข็มนะครับอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี ก็มีเพื่อนที่รักเพื่อนที่รู้ใจกัน ไปกัน หลายคนเหมือนกัน แล้วก็ คุณแม่รวมทั้งคนข้างบ้านก็ไป เป็นกำลังใจแก่กันนะครับ ก็ผมเลือกเอาวันที่ 14 กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์เลย ไม่ได้ดูหมอดู ไม่ได้ดูฤกษ์อะไรเลย แม้จะเป็นวันทำงานก็ลางาน เพื่อนที่รักกันก็ลางานไปด้วยกันนะครับ ไปถึงก็ได้รับการต้อนรับอย่างดี วันนี้ 39 ปีแล้ว ก็ผ่านร้อนผ่านหนาว ล้มลุกคลุกคลาน มีทั้งสุขทั้งทุกข์ มีสารพัดรูปแบบนะครับ แต่ สิ่งหนึ่งที่ผมมั่นใจ สิ่งหนึ่งที่คอยดูแลครอบครัวของผม คือองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ว่าจะยากดีมีจนอย่างไร เมื่อถึงวันอาทิตย์ เรา นะครับ ตัวผมภรรยาลูก ทั้งสองก็ต้องพยายามเสาะหาหนทางที่จะไปวัด เพื่อที่จะไปเพิ่มพลังชีวิต แม้แต่จะ อาจจะยากลำบากบ้างในบางช่วงของชีวิต แต่ก็คิดถึงพระอยู่ตลอดเวลา และวันนี้ก็ได้แบ่งปันกับทุกท่าน 39 ปีนะครับ ในการแต่งงาน ชีวิตคู่ก็สำคัญ ชีวิตคู่ก็ต้องพยายามที่จะเข้าใจกัน ถ้าหมายถึงถ้าว่า อยากจะให้เขาเป็นเหมือนที่เราต้องการบางทีก็ยากนะครับ ก็คงต้องพบเจอกันระหว่างทางครึ่งทางของชีวิตว่า จอยกันต้องเข้าใจกันว่าแท้ที่จริงแล้ว ธรรมชาติหรือการอบรมเลี้ยงดู ของ สามีหรือภรรยาก็แตกต่างกัน เมื่อต้องมาเจอกัน เมื่อจะต้องมาเป็นหนึ่งเดียวกัน ก็ต้องพยายามที่จะ เข้าใจกัน เรียนรู้ซึ่งกันและกันไปตลอดชีวิตนะครับ และวันนี้ผมก็ขอนำ นิยามความรักของนักบุญเปาโลนะครับ มาแบ่งปันแก่ทุกท่านด้วยนะครับ ในจดหมายที่นักบุญเปาโลเขียน <coughs> ถึงชาวโครินธ์ฉบับที่1นะครับ บทที่13นะครับ ข้อ1ถึงข้อ7นะครับ แม้ข้าพเจ้าพูดภาษาของมนุษย์ และของทูตสวรรค์ได้ ถ้าไม่มีความรักข้าพเจ้าก็เป็นเพียงฉาบหรือฉิ่งที่ส่งเสียงอึกทึก แม้ข้าพเจ้าจะประกาศพระวาจา เข้าใจธรรมล้ำลึกทุกข้อ และมีความรู้ทุกอย่าง หรือมีความเชื่อพอที่จะเคลื่อนภูเขาได้ ถ้าไม่มีความรัก ข้าพเจ้าก็ไม่มีความสำคัญแต่อย่างใด แม้ข้าพเจ้าจะแจกจ่ายทรัพย์สินทั้งปวง ให้แก่คนยากจน หรือยอมมอบตนเองให้นำไปเผาไฟเสีย ถ้าไม่มีความรัก ข้าพเจ้าก็มิได้รับประโยชน์ใด นี่คือช่วงแรกนะครับ ช่วงแรกนี้ขยายความว่า ทุกเรื่องราวในชีวิตนะครับ ถ้าไม่ได้กระทำด้วยความรักแล้ว ไม่มีประโยชน์อะไรเลย แม้จะถูกไปเผาไฟต้องตายแต่ไม่ได้ทำด้วยความรัก ก็ไม่มีประโยชน์อะไร นะครับ ดังนั้นแม้สิ่งเล็กน้อยที่กระทำแต่เป็นการกระทำด้วยความรักแล้ว ยิ่งใหญ่เสมอนะครับ ในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้า ต่อมานะครับ นักบุญเปาโลยังเขียนนิยามความรักไว้ว่า ความรักย่อมอดทน มีใจเอื้อเฟื้อ ไม่อิจฉา ไม่โอ้อวดตนเอง ไม่จองหอง ไม่หยาบคาย ไม่เห็นแก่ตัว ความรักไม่ฉุนเฉียว ไม่จดจำความผิดที่ได้รับ ไม่ยินดีในความชั่ว แต่ร่วมยินดีในความถูกต้อง ความรักให้อภัยทุกอย่าง เชื่อทุกอย่าง หวังทุกอย่าง แล้วก็อดทนทุกอย่างนะครับ นี่นิยามความรักที่นักบุญเปาโลได้เขียนจดหมายถึงชาวโครินธ์ฉบับที่1ในบทที่13 เพื่อให้ชาวโครินธ์ได้เรียนรู้ถึงความรักที่แท้จริงเป็นอย่างไรนะครับ นักบุญคุณแม่เทเรซาแห่งกัลกัตตาก็ ท่านก็เคยบอกแล้วว่านะครับ ท่านก็เคยบอกแล้วว่าถ้า ทำสิ่งเล็กน้อย แต่ทำด้วยความรักก็ถือว่ายิ่งใหญ่ ในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้าเสมอ นะครับ ก็สองเรื่องผ่านไปนะครับ ทั้งบทเพลง Simple Man แล้วก็ เรื่องของ การแต่งงานครบรอบ 39 ปีของผมในวันนี้ รวมทั้งนิยามความรัก ของนักบุญเปาโลถึงชาวโครินธ์ วันนี้ก็เป็นวัน ดีนะครับแล้วก็ใน พระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ผ่านทางหนังสือปฐมกาลในบทที่ 6 ข้อ 5 ถึงข้อ 8 แล้วก็บทที่ 7 ข้อ 1 ถึงข้อ 5 และข้อ 10 นะครับ และพระวสารของนักบุญมาระโกในบทที่ 8 ข้อ 14 ถึง 21 นะครับ ก็มีเหตุการณ์ที่ผมขอแบ่งปันกับทุกท่านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแก่กันและกันนะครับ วันนี้จะเห็นว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงคาดหวังให้มนุษย์ อยู่อย่างมีความสุข ให้มนุษย์เพราะว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมีความรัก ต่อมนุษย์อย่างถึงที่สุดเลย สร้างทุกอย่างเพื่อให้มนุษย์ได้ดูแลเพื่อมาให้เป็น สิ่งที่ก่อให้เกิดความสุขของมนุษย์ แต่วันนี้มนุษย์เลือกทำบาปนะครับทำบาปมากมาย ทำบาปแล้วทำบาปเล่า องค์พระผู้เป็นเจ้าจึง ให้เกิดน้ำท่วมโลกขึ้นมา น้ำท่วมโลกนี้ ผมเชื่อมั่นว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับ สมัยที่ผมยังเป็นคุณครูอยู่ก็ได้ไปเที่ยวที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ แล้วก็ ทางคณะได้พาไปเที่ยวที่ ภูผาเทิบนะครับขึ้นไป ก็ยังได้เห็นก้อนหินก้อนใหญ่ๆ ที่อยู่ซ้อนเทินอยู่บนภูเขา นะครับแล้วก็ได้เห็น เหมือนกับก้อนหอยที่ว่าเหมือนกับเป็นเรื่องของ น้ำกัดเซาะเหมือนกับเป็นน้ำที่ว่า ท่วมเคยมีน้ำท่วมภูเขามาแล้วและระหว่างน้ำลดก้อนหินก้อนใหญ่ๆก็ค้างอยู่อย่างนั้นนะครับ ผมเชื่อเช่นนี้แล้วว่าก็เป็นอยู่จริง ผมเชื่อว่ามีจริงแน่นอนนะครับ ดังนั้น เวลานี้ ทุกๆคนก็เหมือนเรือ พระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับขอโทษครับองค์พระผู้เป็นเจ้าทรง ตรัสกับโนอาห์ ให้โนอาห์ขึ้นไปบนเรือ สร้างเรือแล้วก็ เอาสัตว์อย่างละคู่ขึ้นไปเพื่อที่จะได้ มีเผ่าพันธุ์ต่อไปหลังจากน้ำลดแล้ว นะครับโนอาห์ก็ทำตามคำสั่งองค์พระผู้เป็นเจ้า นะครับถ้าเปรียบเทียบกับชีวิตแล้ว เราทุกคนนะครับตัวผมก็เหมือนเรือที่เล่นไปอยู่ บนกระแสแห่งคลื่นลม ดังนั้น เรือก็ต้องมีหางเสือ หางเสือที่ บุคคลจะต้องบังคับได้ก็คือบังคับหางเสือไปในทิศทางแห่งความดีงาม ทิศทางแห่งความเชื่อความวางใจและความรัก ในองค์พระผู้เป็นเจ้า ในพระวาจาขององค์พระเยซูเจ้า ในการสวดภาวนาในการช่วยเหลือแบ่งปัน การสวดสายพระคำร่วมกัน นะครับพยายามที่จะเลือกเส้นทางนี้ ไม่ให้กระแสคลื่นกระแสลม พัดพาเรือไปในทิศทางที่ไม่ดีไม่เหมาะสม เหมือนที่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงเสียพระทัยและเศร้าพระทัย เพราะว่ามนุษย์ทำบาปพระองค์มีพระประสงค์ให้มนุษย์ อยู่ด้วยความรักสร้างสิ่งสร้างทุกอย่างเพื่อสนับสนุนให้มนุษย์อยู่อย่างมีความสุขมีความรักต่อกันและกัน แต่มนุษย์เลือกที่จะทำบาป ดังนั้น ชีวิตก็เหมือนกับเรือที่ต้อง อยู่กับคลื่นลม อยู่กับสังคม สังคมเวลานี้ก็ความจริงเปิดเผยเรื่องราวต่างๆมากมายทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีในองค์กรต่างๆมากมายเลย เรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้น นะครับมากมายอย่างที่ทุกคนตัวผมก็คาดไม่ถึงว่าจะเกิดเรื่องที่ไม่ดีไม่งาม ที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้น แต่จิตใจมนุษย์ยากแท้อย่างถึงนะครับ ดังนั้นแล้วการได้มี หางเสือที่ถูกบังคับด้วยตนเอง เดินไปในเส้นทางขององค์พระผู้เป็นเจ้าในเส้นทางแห่งความดีงามถือว่าเป็น เรือที่ แจ่มใสนะครับ แม้จะเจอกับคลื่นลมต่างๆมากมายก็ไม่เป็นไร ในพระวสารของนักบุญมาระโกในวันนี้ในบทที่8ข้อ14ถึง21นะครับ องค์พระเยซูเจ้าก็ทรงต่อว่าชาวฟาริสีและกษัตริย์เฮโรดให้ศิษย์ของพระองค์ได้ ระวังเชื้อแป้งเหล่านี้นะครับ ชาวฟาริสีเองธรรมชาติของชาวฟาริสีก็คือ ที่องค์พระเยซูเจ้าทรงตรัสไว้คือเป็นคนหน้าซื่อใจคด ปากกับใจไม่ตรงกัน เบื้องนอกกับภายในไม่ตรงกันนะครับ ขอเลือกที่จะเป็นอย่างนั้น นะครับก็เป็นสิทธิส่วนตัวของ คนกลุ่มนี้นะครับ ส่วนเชื้อแป้งของกษัตริย์เฮโรดก็ ลำพังกษัตริย์เฮโรดก็เป็นบุคคลที่ลุ่มหลงมัวเมาในอำนาจนะครับ และที่สำคัญแล้วนะครับ กษัตริย์เฮโรดเนี่ย สำคัญสุดเลยไม่เป็นตัวของตัวเองนะครับ ไม่เป็นตัวของตัวเองนะครับ เป็นต้นตัดศีรษะยอน สาเหตุเพราะ นางเฮโรเดส ที่ ถาม ลูกสาวคุยกับลูกสาวแล้วก็ขอศีรษะยอน แทนที่ตนเองก็รู้ว่ายอนเป็นคนดียอนเป็นคนที่มีคุณธรรมยอนเป็นผู้ที่มาบอกทางความดีให้กับทุกคนเตรียมทางให้กับองค์พระเยซูเจ้า แต่การไม่เป็นตัวของตนเองของกษัตริย์เฮโรดก็ไป ทำบาปผิดพลาดไปนะครับ ชีวิตอย่างนั้นเชื้อแป้งทั้งสองกลุ่มบุคคล ไม่ได้ ก่อให้เกิดคุณค่าและศักดิ์ศรีของตนเองเลยแม้แต่น้อย เพราะว่าคุณค่าศักดิ์ศรีที่แท้จริงของมนุษย์ทุกคนก็คือ เกิดมา เป็นของขวัญที่องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงมอบให้กับพ่อแม่เกิดมาเพื่อที่จะเป็นคนดีทั้งครบ ทำความดีเลือกทำความดีทั้งกายวาจาใจ เพื่อว่าเมื่อตายไปได้กลับไปบ้านแท้บ้านเดิมก็คือเมืองสวรรค์นั่นเอง มีเท่านี้เองนะครับ ดังนั้นแล้ว ศิษย์ขององค์พระเยซูเจ้า ก็ยังบอกว่านี่เป็นเพราะเราไม่มีขนมปัง แท้ที่จริงแล้วคำพูดนี้ก็ไม่เหมาะสม เพราะว่า แท้ที่จริงของชีวิตแล้วนะครับองค์พระเยซูเจ้า ถึงจะมีขนมปังหรือไม่มีขนมปังพระองค์ทรงกระทำอัศจรรย์ได้ในทุกเวลาในทุกสถานที่ ดังนั้นการจะมีหรือไม่มีไม่ใช่เรื่องสำคัญ สำคัญอยู่ที่ว่าพระองค์จะทรงกระทำอัศจรรย์หรือไม่ เท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นแล้วชีวิตแท้ก็คือ การจะต้อง ตั้งใจวางใจที่จะฟังพระวาจาขององค์พระเยซูเจ้า นำแบบฉบับของพระองค์มาปฏิบัติในชีวิต แบบฉบับที่องค์พระเยซูเจ้าทรงสุภาพอ่อนโยนและถ่อมตน แบบฉบับขององค์พระเยซูเจ้า ที่ยกกายใจถวายแด่องค์พระบิดาในทุกเวลานาที แบบฉบับของพระเยซูเจ้าที่เมื่อได้กระทำงานแล้ว ก็ต้องปลีกตัวไปในที่สงัดเพื่ออธิษฐานภาวนา ขอบพระคุณองค์พระผู้เป็นเจ้าพระบิดา แบบฉบับขององค์พระเยซูเจ้า ในความเมตตากรุณาในความรักที่พระองค์ทรงชุบชูชีวิตทั้งฝ่ายกายและฝ่ายใจให้กับทุกๆคนในทุกๆโอกาสแม้จะมีบางทีก็มีคนห้าม ศิษย์ขององค์พระเยซูเจ้าทรงห้ามแต่พระองค์บอกว่าให้เขาเข้ามา แม้กระทั่งบางทีองค์พระเยซูเจ้าทรงถูกต่อต้านเมื่อจะทำความดีในวันสะบาโต แต่พระองค์ไม่สนใจ องค์พระเยซูเจ้าทรงเป็นตัวของตัวพระองค์เองที่จะกระทำความดีพระองค์มีเป้าหมายชัดเจนพระองค์มีจุดยืนชัดเจนดังนั้นวันนี้ให้